สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงไปสู่คู่สู่กันครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ตำแมงกะพรุนนะครับตำแมงกะพรุนแมงกะพรุนนั่นแบบจืดพี่น้องเอามาลวกแล้วก็เอามาตำคือยังตำบักหุ่งแต่ว่าเอาแมงกะพรุนลงสองกิโลเด้พี่น้องเหลือซ้ำนี่ <laughs> เหลือบ่หลายครับเอ้าผักกับผักแก้มคือเก่าพี่น้องผักกรอบผักกรอบบ่ได้มาละมาพี่น้องมื้อนี้ยอดมันก็บ่ได้กับบักแตงแหน่อ่าถั่วลันเตากับบักถั่วมาบรรยากาศยามมื้อแลงข้างหนองเอาให้พี่น้องมึงจักหน่อยฝนตกมาก็มีน้ำจักหน่อยหญ้าก็เขียวนะครับยามมื้อแลงงัวก็ขึ้นมาเล็มหญ้าเอามาพี่น้องมาบ่เว้าหลายยายห่างแก้ส่วง <laughs> แก้ส่วงฟังฟังเสียงเสียงเมื่อๆแหละพี่น้องเสียงเป็นจังไดล่ะอืมสองกิโลพอไปลวกเหลือซ้ำนี่พี่น้องหดเข้าไปเลยเริ่มมืดเข้ามาแน่แล้วเด้อพี่น้องช่วงห้าโมงหกโมงบ่ทันตะเว็นบ่ทันตกดินครับผู้มื้อนี้อืมใส่จั่งซี้นำโลดซดเอามันจั่งคัก <laughs> อืม <laughs> อยู่ก่อน <coughs> เวลายำเนี่ย มันสิกรุบกรุบแฮงพี่น้อง ลวก ฟังเสียง ฟังเสียงยำนี่ ดังฮอดในหูเจ้าของพี่น้อง ดังกรุบกรุบกรุบเลย <laughs> อืม เริ่มมืดแล้วพี่น้อง แสงตะเว็นบ่จ้า แต่ว่าตะเว็นตกดิน <laughs> ขนาดว่าเอาสองกิโล ลวกแล้ว หดเข่าเฮ็ดอร่อนอยู่บัดนี้ <laughs> อืม อืมอืม บักพริก ยังเอเละ อืม <coughs> มันกรุบกรุบดีพี่น้อง ฟังเสียงกะลงงัวไปนำพี่น้อง อืม ปองแดงปองแดง ผักอัน <coughs> ถั่วลันเตาเนี่ย กินแกล้มก็แซ่บดีครับพี่น้อง อืม คนขึ้นมาแต่ตอนพริกก่อนพี่น้อง อืม อืม ไม่เว้ย คันไปซื้อพี่น้อง เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง ย้านไปถือกัน สมมุติว่าเราสิเอามาเฮ็ดกินโลดนะ มันสิมีแบบ แบบจืดกับแบบเค็มพี่น้อง แมงกะพรุน เพราะว่าเพิ่นดองเค็มมา อืม เริ่มมืดมาแล้ว พอดีเนาะพี่น้อง มื้อแลง ทำเนี่ยพอดี <coughs> หืม ลงผิด กินผิดเลยพี่น้อง อืม อืม เอามาพริกจวดจวด ลงเป็นหัวข้อจากหัวตัว เอา นี่ อืม อืม กินไปอยู่ปานก็ยังห้องอยู่ กวกกวกอยู่ อืม อ่อนจ้วนพริกพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มากกระเด็นเข้าตาอีกแล้วเนาะ อืมนี่ ฮ่าฮะ เอา บรรยากาศในมื้อแลง เรียบร้อยนะครับ ตำแมงกะพรุนสิเผ็ดๆยำที่กรุบๆแกมกับ อ่า หมากถั่วลันเตานะครับหมาก หมากแตงแหน่ หมากถั่วนำกับผักกวบ บรรยากาศทางหลัง แนมเห็นเขียวๆแล้วพี่น้องเพราะว่า ฝนตกมานะครับฝนตกมาหญ้าก็เขียวต้นไม้ก็เขียว เบิ่งกัน หนองน้ำทางหลัง หนองน้ำทางหลังนี่มีน้ำหงน้ำขังนะพี่น้องสูบออก เป็นหนองผักกระเฉดนะครับเดี๋ยวช่วงฝนมาเร่งๆผักกระเฉดก็สิขึ้นเต็มเลย นะครับยายเพิ่นก็สิเก็บผักกระเฉดไปขายนะครับผักกระเฉดน้ำเนี่ย เป็นผักกระเฉด ต้นแต่ว่าอยู่ในน้ำเขาเอิ้นจังไดล่ะฮึ เออมันสิขึ้นนี่ล่ะฝนมาจักหน่อยนะครับเทิงงัวลงกินแน่นะครับเด็ดไปขายนำโอ้โป่งดีขนาดเอา ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกหม่องทุกบอน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับบ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวท้าวเคยเอ่ยเคยเว้าถึงอยู่ต่างประเทศแน่นะครับพี่น้องไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างจังหวัดแน่นะครับหรือว่าพี่น้องที่อยู่กับบ้านกับซองนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ก็แล้วแต่นะครับหรือว่ากำลังกินข้าวแลงแล้วหรือว่ากำลังกินข้าวแลง กำลังสิหลับสินอนจังซี่หรือว่ากำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับก็ขอให้มีความสุขสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับเงินเดือนขึ้นเดือนละ สองเทื่อก็มีโอ้ยมันบ่มี <laughs> แต่ว่าเพื่อมันมีนะครับเพื่อฟลุกเด้อพี่น้องเนาะเออก็อวยพรกันไปนะครับเพื่อเสริมกำลังใจนะครับเป็นกำลังและกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะสู้ๆครับพี่น้อง อ่าได้การได้งานได้เงินได้คำกลับมาบ้านมาซองเฮาก็มาสร้างมาเปลี่ยนคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ